สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายวลีสิพาพี่น้อง มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวที่ปราศจากเนื้อสัตว์ นี่ก็คือเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวปราศจากเนื้อสัตว์นี่นี่ก็เป็นข้าวโพดจ้ะพี่น้อง ใส่ใบม่อน ใส่แกนข้าวโพดนำแล้วก็มีเครื่องเทศจ้ะพี่น้อง อ่า แล้วก็ตำรากผักชีใส่เนาะ อ่ะส่วนนี้ก็สิ เป็นข้าวโพดคือกันยายวลีเอามาตำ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 แล้วก็ใส่หมี่กึ่งแล้วก็ใส่อันแป้งมันตำตำแล้วก็มาทอด ส่วนนี้ยายวลีก็มากินกับก๋วยเตี๋ยวนี่จ้ะสามารถกินเล่นได้จ้ะพี่น้อง มันก็แซ่บจ้ะพี่น้องยายวลีใส่เกลือซื่อๆจ้ะเพราะว่าเราจะไปใส่ก๋วยเตี๋ยวกินจ้ะ เลยบ่ปรุงรสอันนี้ก็ ถั่วจ้ะ ถั่วใส่ก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง นะ แซ่บบักอย่างคักเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้ากินบ่สุภาพก็ขออภัยจ้าหวัดดีจ้า